สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา
เดินชิวๆบนกิ่งไม้ พาทุกท่านไปชมความปราดเปรียวที่สวนสัตว์เชียงใหม่ เมื่อท่านเห็นแล้วจะอุทานว่า ตัวอะไรน่ารักจัง สีดำซะด้วย อ้อ พญากระรอกดำนั่นเอง นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญชมพญากระรอกดำได้ทุกวันที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่ซูสวนสัตว์เชียงใหม่ ข่าวดีเด็กเข้าฟรี1วัน ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ ในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้ หมายเหตุ ฟรีเฉพาะค่าผ่านเข้าประตูสวนสัตว์เท่านั้น สำหรับเด็กที่สูงไม่เกิน 135 เซนติเมตร มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ สวนสัตว์เชียงใหม่ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจ